สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MonnyLife Channel กับคอนเทนต์การแต่งตัวอีกครั้งนะคะ คือช่วงนี้เราอินกับของเก่าความวินเทจมากๆก็เลยสั่งเสื้อผ้าจากแอป Cider มา unbox แล้วก็ try on ให้กับทุกคนดูนะคะ ซึ่งลุคที่เราจะ mix and match ก็จะเป็นสไตล์วินเทจใดๆก่อนที่จะไปดูลุควันนี้ว่ามันมีสไตล์ไหนแนวไหนบ้างก็ขอฝากโค้ดก่อนนะคะสำหรับใครที่กำลังจะไปช้อปปิ้งใน ShopCider นะคะ ก็ สิบห้า money underscore yt นะคะ มีส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปดูกันค่ะว่าวันนี้มีลุคไหนบ้าง และไอเทมที่เราจะเอามา mix and match กับเสื้อผ้าในวันนี้ก็จะมีแว่นตานะคะ แว่นตาตัวนี้จะเป็นทรงแบบนี้ เป็นทรงตาแมวใส่แล้วชิคเลย cool เลยแบบนี้เลย นี่เป็นไง ใส่แว่นตาก็รอดแล้ว มันเก๋มาก ราคาไม่แรงนะคะทุกคน แล้วมันทนทานมากๆ นี่เอามาคัดผมแบบนี้ก็ได้ ไอเทมต่อไปที่เราจะเอามา match ขาดไม่ได้นั่นก็คือเข็มขัดนะคะ มันก็จะให้ความวินเทจขึ้นมาอีก นี่จะเป็นทรงแบบนี้ คือ match ได้หลากหลายนะคะ สมมติว่าเราสั่งกระโปรงมา แล้วเราก็อยากเอาไป match ก็ได้ มาเริ่มกันที่ลุคแรกคือมันนี่สั่งกางเกงมา สอง ตัว แล้วก็จะเอาไป mix and match กับ crop top ตัวอื่นๆให้มันได้หลากหลายลุคนะคะ กางเกงตัวแรกก็คือจะเป็นตัวนี้ เป็นกางเกง L ลอยนะคะ เวลาใส่ก็จะทำให้หุ่นดีมากๆ เรื่องเนื้อผ้านี่ก็คือต้องยอมเขาเลย มันนี่มีกางเกงของ ShopCider แบบหลายตัวมากๆ และแต่ละตัวนี้ใส่ได้ยาวๆเลย ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่แบบสั่งมาแล้วไม่เสียใจ คือสีก็สวยใส่แล้วแบบขับผิวมากๆ คือมัน match ได้หลายสไตล์มากๆ ไปดูกันที่ลุคแรกนะคะ เรา match กับเสื้อสีแดงตัวนี้ มันก็จะทำให้แบบมีความแบบวินเทจสไตล์อเมริกา ตัวนี้มันนี่ได้ reference จาก Pinterest นะคะ เสื้อตัวนี้คือแซ่บมาก <laughs> แต่เวลาใส่มันไม่ได้ดูโป๊นะคะ มันก็จะมีความแบบวินเทจแล้วแบบสีแดง แล้วก็เอามา match กับรองเท้าคู่นี้คือเข้ากันมากๆ รองเท้าคู่นี้ก็ชอบอีกแล้ว คือมันสวยมากใส่แล้วแบบขาเรียว แล้วก็สวย <laughs> มันสวยมากเลยอ่ะ ทุกคนดูดิ สวยมาก สีแดงสวยมาก Oh my god ชอบมาก ชอบรองเท้าคู่นี้มากๆเลย ไปตามวันนี้สั่งไซส์ สามสิบเก้า นะคะ ก็พอดีเลย แบบสวยเลย ชอบรองเท้าคู่นี้มากเลย และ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 เราก็เอามา match กับกระเป๋าใบนี้ สวยมากเลย แบบใส่แล้วมันแบบ shining ออกมาเลย มันสวยมากๆเลยแบบมันขับผิวมากๆอะสวยมาก กระเป๋าใบนี้สวยมาก ไปกันที่ลุคต่อไปกันเลยค่ะ และลุคต่อมาส่วนล่างเราก็คงยังใส่แบบเดิมนะคะ แต่เราจะ add ตัวเสื้อนี้ขึ้นมา สวยไหม มันมีความแบบวินเทจมากๆ คือเวลาใส่สีแดงแล้วมันตัดกับสีเขียวอะ มัน match กันมากๆ ตัวนี้ก็ใส่ไปคาเฟ่คาเฟ่ใดๆที่มีความสีเขียวแบบธรรมชาติก็สวย และมันขับผิวมากเลย มาดูกันที่ลุคต่อมาก็จะมีความเท่ขึ้นมาค่ะ ก็คือเสื้อตัวที่มันนี่ใส่อยู่ตอนนี้นะคะ ลุคนี้เราเอามา match กับ sneaker แบบนี้ ก็จะให้ความแบบวัยรุ่นเมกาแบบเด็กๆ chic ๆ cool ๆวัยรุ่นอะเนาะ ลุคนี้เอาจริงๆก็เป็นแบบ everyday look ใส่ไปมหาลัยได้เลยค่ะ ลุคต่อมาเราก็ยังคงใส่ sneaker ตัวเดิมอยู่ แต่เราเอามา match กับแจ็คเก็ตหนังตัวนี้ แจ็คเก็ตสีน้ำตาลคือสวยมาก แจ็คเก็ตตัวนี้แบบให้ความแบบ American vibe มากๆ ใส่เข้าไปแล้วดูเป็นสาว cool สาวเท่ ดูเป็นความแบบสาว winter <laughs> แล้วเวลาใส่อะมันให้ความ มันจะว่ายังไงดี แบบ หนังมันไม่ได้หนามาก แต่มันก็อุ่นอะ <laughs> เวลาไปต่างประเทศนี่ไม่พลาดเลยที่จะหยิบแจ็คเก็ตตัวนี้ไป มันนี่สั่งไซส์ M มาเนื่องจากเป็นคนแบบไหล่กว้าง เห็นไหมใส่แล้วก็จะพอดีเลย ใส่ปุ๊บเท่เลย เห็นไหม แล้วเราก็ชอบขับบิ๊กไบค์อยู่แล้ว ก็ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์เราสุดไปเลย นี่ สีน้ำตาลขับผิวอีกแล้ว มาต่อกันที่ลุคต่อไปได้เวลาเปลี่ยนกางเกงตัวที่สองแล้วค่ะ ก็จะเป็นกางเกงขาบานเหมือนเดิมนะคะ แต่ตัวนี้ก็จะมีความแบบเป็นกางเกงเอวสูง ยังคงให้ความวินเทจเหมือนเดิมอยู่ แต่ว่าลุคนี้ก็จะมีความแบบ glam ขึ้นมานะคะ และลุคแรกของกางเกงตัวนี้เราก็เอามา match กับเสื้อปาดไหล่ตัวนี้ ก็จะให้ความแบบ feminine เป็นผู้หญิงขึ้นมา แล้วก็ match กับรองเท้าสีแดง ทำให้แบบดูมีอะไรมากขึ้น ต่อที่ลุคต่อไปเราเอากางเกงตัวเดิมมา match กับเสื้อกั๊กตัวนี้ คือเห็น inspire จาก Pinterest เยอะมาก เสื้อตัวนี้ก็จะให้ความวินเทจ แล้วก็ความเท่ ความชิค ความ cool แถมยังให้ลุคแบบ working woman ได้อีก แบบลุคนี้คือเหมาะกับมันนี่มากๆเลย เป็นสาวเท่สาวชิค และลุคสุดท้ายของวันนี้ก็จะเป็นเสื้อเกาะอกตัวนี้ให้ความแบบผู้หญิงผู้หญิงน่ารักมากๆเลย เป็นลายดอกไม้ลูกฟูกนะคะ ก็ตัวนี้ใส่แล้วก็น่ารักเลยนะคะ แบบใส่ไปน้ำตกไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ไปคาเฟ่ก็ได้สั่งมาไว้เพื่อแบบวันไหนที่วันนี้อยากจะแต่งตัวน่ารักจะได้หยิบตัวนี้ไปใส่นะคะ ก็วันนี้สำหรับการแต่งตัวสไตล์วินเทจก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังจะไปช้อปปิ้งใน ShopCider ก็สามารถใช้โค้ดส่วนลดของ Money ได้นะคะ ก็จะเป็น สิบห้า money underscore yt นะคะ รับไปเลยส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูจนจบคลิปนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ MonnyLife Channel ด้วยนะคะ ไว้เจอกันในคอนเทนต์ต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
Kept on looking, but everyone Out of a sight, you can't door. Have your whisk, the lights were dimmed as saw me more. That vintage for that vintage.